สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับชาวงอผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับเสาร์นี้ตรงกับเสาร์วันพุธที่ 29 มีนาคม พศ 2566 นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปมาสำรวจราคาอัปเดตราคาปัจจุบันนะครับว่ามันถูกมันแพงส่ำไหน เอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเข้าไปสำรวจราคากันเลยครับผม สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
จ้า
มาแต่ใส่นอนี่
มาแต่กาฬสินธุ์จ้า
กาฬสินธุ์เนาะโอ้คือได้แม่แดงเข้มคักแท้
แมนค่ะ จ้า
โอ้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 
เทพ31จ้า
เคฟ31ทีนี่
แมนค่ะ
ป้าแดงครับแดงจนแสบตาตัวนี้ เอาพี่น้องแดงแดงเลยครับ แดงจนใหม่ <laughs> ลูกเคฟ31ทีวะแม่
แมนจ้า
จักเดือนจักปี
18 19 เดือนนี่แหละค่ะ
18 19 เดือนสูงที่ประมาณร้อยเท่าไหร่ครับ
140กว่า145ได้อยู่ดอกจ้ะ
140 145ได้อยู่เนาะ
แมนค่ะ
หนังหนาดีครับสีนี่บ่แดงตะแขวเนาะ
จ้า
140กว่าครับ อายุ18 เดือน เดี๋ยวเบิ้งนะเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องตัวนี้ สูงยาวครับ สูงยาว ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่
ตอนนี้60,000จ้ะ
ตัวนี้เปิดไป60,000เนาะราคาต่อรองได้ครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
หนังหนาๆครับ ตัวนี้นะครับ มันมีตำหนิแล้วแม่เนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
โอ้หนังหนาดีครับหนังหนาแล้วก็สีแสบดี แดงดี เปิดราคาไปที่60,000 บาท
จ้า
ราคาต่อรองได้ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
086
086
239
239
7400
7410
7400
7400ห้อยยังครับ
ห้อยแสงจ้าอำเภอกมลาไสยจ้ะ
ห้อยแสงจาก กำลังใสกาฬสินธุ์เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
โอ้วันนี้คือฝนที่ตกแล้วเมื่อคืนตกแห้งนะครับพี่น้องนี่
ตกอยู่จ้ะอยู่บ้านก็ตกอยู่จ้ะ
อยู่บ้านก็ตกที่แม่
แม่นค่ะ
ตอนนี้ฟ้ายังครึ้มอยู่นะพี่น้อง เมื่อคืนนี่พายุเข้าแห้งครับ พี่น้องตัวนี้ครับ เค31 18 เดือน เปิดไว้ที่ราคา60,000 บาทครับ ขอบคุณครับแม่ขอให้โชคโชคมันมาครับผมสวัสดีครับผม พี่น้องชมไปเลยเห็นสายหูครับสายกระทบพี่น้อง โอ้ตัวนี้คือสูงยาวครับตัวนี้ สูงท่วมหัวครับตัวนี้ พ่อสวัสดีครับผม ง่วงมันใส่พ่อนี่
ผมมาใส่ครับ
กำมะละใสกาฬสินธุ์ โอ้อันนี้ท้องวะนี่
ห้องแล้วครับ
เนาะเห็นท้องมันออกข้างบักไงไหม ท้องก็ไผ่แล้วพ่อตัวนี้
นี่ครับใบ มัน
เอาพ่อขอเบิ้งหน่อยพ่อของกามปูฟาร์มนี่ของไผ่เนาะออกฟอร์ดพร้อมตี
ครับ
แม่ตะขาดทับกับหลายพันนะครับทับ
มาแยกลูกอยู่นี่เด้
เนี่ยเขาช็อกโกแลตเต
ครับ ครับ
อ๋อท้องกับช็อกโกแลตเนาะจักเดือนพ่อ
เดือนกว่า
อ๋อท้องเนี่ยทับเดือนกว่าเนาะโทษนะครับ เอา พ่อหลบแป๊บหนึ่งว่ะ ตัวนี้นะครับพี่น้อง ปาดแม่สายหูครับสายกระทบสูงที่ประมาณ160ครับ
คุณแล้ว160คุณแล้ว
สูงว่า160ครับตีต่ำๆไว้ ทับกับช็อกโกแลตได้เดือนกว่า บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
มีสำลีจักหม่อง
พี่น้องหนาๆไงสายกระทบครับพี่น้องโครงสร้างไง
ไอ้เขาจุงไปท่านเขา
ห้องเท่าไหร่ละพ่อตัวนี้
แต่ว่า
ห้องยะบาทละตัวนี้
ต้องหาที่หาครับ
55,000เนาะโอ
แม่น้
เอาแต่แม่กับคุ้มแล้วตัวนี้เนาะ55,000พี่น้อง ทับช็อกโกแลตให้ผ่านรอบครับเดือนกว่าแล้ว ราคาต่อรองไหนนะพ่อเนาะ55,000อ่ะพี่น้อง55,000ครับ เบิ่งเล็บเบิ่งหยังมันครับพี่น้องเอา
เบิ่งเลยครับ
เบิ่งนมครับพี่น้องนี่เอา55,000ฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
นี่ครับ เทิงนี่ทางไหน
อ่ะตาน้อยเนาะตาน้อยเนาะเออตาน้อยจำได้อยู่ตาน้อยโน่นห้งนี่โน่นให้นี่
ครับ รับประกัน
0645215818
ทุกอย่างว่าตัวนี้
ประกันตำหนิมาตรฐานสากลนะพ่อเนาะ ตัวนี้ทับกับช็อกโกแลตนะครับพี่น้องเดือนกว่า เปิดไว้ที่55,000 บาท
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานพ่อสวัสดีครับผม
แต่ก็เปิดไลฟ์ก็นี่พุ่นละ
แต่ก็เปิดหลายกว่านี้ <laughs> เอาเดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อย
เปิดร้านตัวนี้เปิดครับเปิดเนี่ย
ตอนนี้พ่อของสี่ง้อผู
ผมว่าผู้อยากได้25,000ครับ
อยากได้25,000มาแต่ไสพ่อ
มาแต่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ติโอ้สายหูลูกไผแล้วนี่25,000ตินี่
ครับผม
แต่หูนี่ก็คุ้มแล้วนี่ <laughs> เอาไปจี้บ่ <laughs> โอ้โห
ยังพ่อกี่เล็กยัง
เอาไปแกงเส้นฟักกี่เล็กครับพี่น้องเอานี่แต่หูมันนี่ ตัวนี้ห้องไว้
25,000 บาทครับ
25,000 บาทเอาพี่น้อง25,000ครับพี่น้องสายหูครับ อนาคตปอพันเอาผู้ได้มักสายหูครับเป็นตาหักดี22,000เนาะเนาะ25,000 <laughs> มาต่อยเพิ่นแล้ว 25,000ครับพี่น้องงัวมาตากาฬสินธุ์สูงว่า135ครับ25,000 บาทราคาต่อรองได้เนาะ
ราคาต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องนะพ่อ
083
083
978
978
4609
4609พ่อยังครับ
พ่อวุฒิครับ
พ่อบุตรเต
แม่น
พ่อบุตรกาฬสินธุ์ที่พ่อ
พ่อวุฒิกาฬสินธุ์
ขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคมานครับผมสวัสดีครับผม พี่น้องมาข้างหน้าต่อ แม่สวัสดีครับผมแม่ได้วางตัวบ่ครับมื้อนี้
บ่ค่ะ
บ่มีเตมาหาเต
ขายแล้ว
ขายเบิดแล้วโอ้ขายดีเนี่ย <laughs> มื้อนี้ง่วงมาหลายเนาะก็เลยขายง่ายเนาะขายไป เพิ่นว่าฝนสิตก ตัวใดก็ของแม่ตินี่ อ๋อตัวนี้ของไผแม่ อ๋อเสือลายบ่ อ๋อเพิ่นเดี๋ยวจังสิมาอย่างมาทางนี้ก่อน โอ้ ของไผเนาะครับตัวแดงๆนี่ เต้ขายแล้วมันขายแล้วตัวนี้ขายแล้ว อ่ะพี่น้องชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมอีกโซนหนึ่งนะครับโซนอีกฝั่งหนึ่งนะพี่น้องฝั่งนี้หาราคาเบาๆพี่น้องเบิ้งพ่อสวัสดีครับผม พ่อได้ยกตัวพ่อมาเนี่ย สองตัว เป็นแม่ขาวเนาะ กับ อ่ะตัวนี้เป็นแม่แยกลูกป่ะพ่อ แม่แยกลูกราคาเท่าไหร่ครับพ่อ19,500ครับเป็นแม่แยกลูกสูงประมาณ130บวกขึ้นแล้วครับพี่น้องและ35ประมาณนี้ครับ เป็นแม่แยกลูก19,500ตัวนี้เท่าไหร่พ่อตัวนี้ 18,500เอาหาราคาเบาๆพี่น้องสำหรับคนงบหน่อยครับเอาไปต่อยอดเอาตัวนี้แม่สาวป่ะวะแม่
สาวครับแม่สาวของตลอด
แม่สาว สูงมา125ครับตัวนี้18,500 บาท ราคายังต่อรองได้ป่ะพ่อ
ถ้าไปส่งก็คงจะว่านี่
<laughs> แต่โอ้ถ้าไปส่งนี่ส่งฟรีได้
ถ้าไปส่ง
มาตะบต่อ
อย่าต่อกัน
อย่าต่อกันต่อเนาะกันจะส่งฟรีกันเลย
แมน กันไปส่งนี่แต่ราคาเพิ่มขึ้นค่าน้ำมันไป
ครับผมตัวนี้แม่แยกลูก19,500ตัวนี้แม่สาว 18,500ราคาต่อรองดีอีก
ครับ แต่ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองดีนิดหน่อย
ค่ารถกลับไปส่งน้ำ
ค่ารถ
แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็บ่คิดค่าส่งดอก
ถ้าอยู่ไกลก็ส่งฟรีเนาะเนาะ
ครับส่งฟรี
อ๋อ
ครับพ่อจอมศรีครับพ่อจอมศรีย่างศรีสุราษฎร์
เอาพ่อฝากเบอร์ พอจอมเสียงย่างศรีสุราษฎร์วันนี้ได้ของถือมากคือเก่าครับ
092ครับ
ศูนย์เท่าไหร่ครับพ่อ
092
092 ขึ้นก่อน <laughs> ขึ้นก่อนเกิดเบอร์ก็ได้พี่น้อง
092730
เอาตัวไหนครับว่า092 730
0927301402
11
1402
1402นะพ่อเนาะเอานี่พี่น้อง
0902730142
อ๋อนี่ครับผู้ใดมัก
ครับ ชัดเจนครับ
ราคาเบาๆพี่น้องใกล้ๆย่างศรีสุราษฎร์ส่งฟรีเลยครับพี่น้อง
ครับส่งฟรีเลยครับ19,000 ครับ18,000
19,500 18,500ครับราคาต่อรองได้ครับ
ครับ
อยู่ใกล้ส่งฟรี
ก็ใกล้ส่งฟรีครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อจอมสวัสดีครับผมพ่อจอมสวัสดีครับยางศรีสุราษฎร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ ครับผม
พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศการซื้อขายต่อรองราคา เดี๋ยวผมจะยางไปโซนไหนเนาะ พ่อฮ้อสวัสดีครับผม
ครับครับพ่อ
เอาหาเบาๆพี่น้องเมืองนี่โต โอ้เอาจังสี่เท่าไหร่เนาะนี่ พ่อจังสี่จังบาทเนาะครับพ่อ
ตัวไหนตัวไหนไอ้อุ้นถาม
จักบาทพ่อจังสี่ทองเองๆสิ ทองบ่
เจ้าว่าของรู้ว่า
จะทองบ่ทองดิแต่ว่าทองกันอ่างลาง ห้องจักบาทแล้วพ่อจังสี่
20,000
20,000กว่าเต อ๋อเอา20,000กว่า โอ้แต่ว่าไข่อ่างลางเลยครับพี่น้อง20,000กว่าพี่น้อง เอาว่าเล่าหันหลัง <laughs> เอาพี่น้องชมไปเรื่อย บรรยากาศซื้อขาย หาส้นราคาเบาๆแม่ลูกคมนี่เท่าไหร่เนาะนี่ ลูกผู้ลูกแม่ครับ ลูกผู้เอาแม่ลูกลูกผู้ครับเปรียบเทียบราคาแม่ลูกลูกผู้พี่น้องเบิ่งนะครับ35,000เนาะ แม่ลูกสูงแม่สูงประมาณ140ครับ แต่ว่าเป็นลูกผู้นะครับเปิดไว้ที่35,000 บาท งบมาได้ใส่ครับ ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะ ได้มาคมเดียวเตะ
แม่น
คมเดียวครับพี่น้องคมนี่35,000 บาทครับราคาต่อรองได้อีกเนาะ ฝากเบอร์พี่น้องได้พี่ก็
093
093
557
557
4877
4847ของห้อยยังครับ
ห้อยไหม
ห้อยไหมจากกาฬสินธุ์เนาะอ้าวพี่น้อง35,000 บาทครับแม่ลูกลูกปู่ อันนี้ของไผ่เนาะนี่ ของพี่เจ้า โอ้จังสี่บาทเนาะพ่อเนี่ย เท่าไดก็ หมื่นน้อยๆ
ครับ
ตัวแม่ตินี่
ครับผม
โอ้เอาสาวหน่อยหมื่นน้อยๆ ได้มากตัวพ่อ ได้มากตัว อ๋อแม่ลูกน้ำเนาะมาแต่ใส่หลักกาฬสินธุ์บ่
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเต
ครับผม
ตัวนี้เป็นสาวหน่อยบ่นี่เป็นแม่สาวหมื่นน้อยๆหมื่นเท่าไหร่มองห้อง
13,000ครับ
13,000 13,000ครับ คมแม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับนี่
ลูกละ33,000ครับ
33,000แม่ลูกลูกผู้เนาะ
ถูกครับ
พี่น้องแม่ลูกเปรียบเทียบราคา ลูกผู้พี่น้องมานะครับ33,000ครับแม่ลูกลูกผู้ครับตัวนี้ แม่ก็สูงประมาณ140กับแม่ยาวๆ ลูกผู้
ลูกแรกครับ
แม่ลูกแรกเนาะลูกก็สิประมาณจักเดือนกว่านี่เนาะ
2 เดือน
ประมาณ2 เดือนครับ33,000ตัวนี้หมื่นน้อยๆราคาต่อรองเลยเนาะ เอาฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับบัดนี้
ได้ครับ
มีเบอร์ป่ะ
064ครับ
064
7966
79เท่าไหร่ก็
66
7966
810
810ของห้อยหยัง
นะครับ
ของห้อยหยัง
ห้อยจตุได้ครับ
ห้อยจตุเลยเนาะก็อยู่จตุเนาะเอาพี่น้อง33,000 บาทครับตัวนี้33,000ตัวนี้หมื่นน้อยๆ พาพี่น้องชม ราคาบรรยากาศการซื้อขายจริงๆนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่โทษนะพ่อ เมื่อคืนนี่ฝนมันตกพายุเข้าแห้งนะครับพี่น้องคนอาจจะบ่มาหลายพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ได้มากตัวพ่อ
เหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวเต้โอ้ขายดีแท้ อันนี้เป็นแม่สาวว่าท้องแยกลูก
มันแยกลูกครับ
แม่แยกลูก จังสี่ห้องยี่บาทพ่อ
24,500
24,500 บาทอ่ะ24,500ครับเป็นแม่แยกลูกสูงประมาณ140ครับแม่แดงๆเหลือตัวเดียวนะพ่อเนาะ ราคาต่อรองได้ครับพี่น้อง พ่อมีเบอร์บ่
062
062
317
317
8312
8312ของพ่อยังครับ
ครับ ของพอเรื่องจากร้อยเอ็ดครับ
พอเรื่องลอยนะพ่อเนาะอ่ะแม่แยกลูกพี่น้องเปรียบเทียบราคาแม่แยกลูก24,500อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคมานครับผมสวัสดีครับ อ่ะ โอ้สาวหน่อยของไผ่นอนตัวนี้ เดี๋ยวยามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชมบรรยากาศจริงๆนะครับพี่น้องการซื้อขายจริง บรรยากาศ <coughs> ได้มากตัวบ่ครับมื้อนี้ บ่มีบ่ครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวไปชมตัวนี้กันเลยพี่น้องเอาเห็นแม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคือเห็นท้องบ่ครับตัวนี้
บ่ครับ
โอ้บ่ท้องตินี่โอ้ท้องใหญ่เด้อ เจ้าบาทนะครับจังซี่เป็นแม่แยกลูกติ
แม่นครับ
เป็นแม่แยกลูก จังซี่ห้องเลยครับ
37
37,000บ่อ๋อ37,000แต่ว่าท้องบ่ท้องบ่รู้นะครับเพิ่นห้อง37,000เป็นแม่สูงประมาณ140ครับ37,000 บาท
เครื่องตัวไว้เหรอครับ
พี่น้อง เพิ่น อ๋อหอตะแยกลูกครับเอาพี่น้องมาแต่ไสนอนี่
กันทราครับ
กันทราวิชัยบอกครับว่าเอามาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง 37,000 บาทครับตัวนี้ ราคาต่อรองเลยเนาะฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
096
096
812
812
1673
1673ห้อยยังครับ
โจครับ
ห้อยโจจากกันทราบ่
101
ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเป็นแม่แยกลูก 37,000 บาทครับ ชมไปเรื่อยๆอ๋อเดี๋ยวหาสายผูพี่น้องเมืองครับนี่นายห่างมันหาเมางัวผูครับพี่น้องนี่ นี่งัวผูครับพี่น้องบ่รู้ซื้อขายกันเท่าไหร่ ขายกันไปเนาะนี่มื้อนี้ พี่น้องนี่งัวนายห่างมันก็สิมาเหมา มาแต่ไสเนาะครับนี่
พ่อรุ่นอยู่10,000
ไปสัมภาษณ์คนนี้
เดี๋ยวไปได้ออกยูทูบจิ
<laughs> แม่นครับพ่อ
มันตกไกลอยู่ล่ะคันเป็นจังซี่สนามอ่ะ
เดี๋ยว
ราคางัวมันตก
ราคาก็ตกครับพ่อครับผม
ถึงผมบ่เคยมาดูแต่ว่าผมรู้เลยว่าตกหลาย
ครับผมครับราคามันถือครับช่วงนี้ครับผม
ถือโพดถือเกินควร
ครับ ครับผม
แล้วเกษตรกรมันก็ต้องตายแล้วล่ะ
ครับผม
ถึงว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็
ครับ
วืบวาบคราวเดียวก็ลงมาอีก
เนี่ยลงมาอีกเอาพ่อเอานี่สัมผัส
ลักษณะจังซี่นี่ ผมว่าแย่
ตาย ตายเรียบเลย
ตายเรียบ
โอ้บ้านนั้นเบิ่งโมโหก็ยังว่า
<laughs> มาใส่แล้วเนี่ย
ผมมาจากที่ตูผมบ่เคยเข้าแต่ก่อนผมเคยเข้าสนามประจำอ่ะ
อ๋อ
ผมบาแล้วเว้นแล้ว2-3 ปีมาแล้ว
แต่ตอนนั้นมันราคาสูงอยู่
บ่ในช่วงหนึ่งที่2-3
ช่วงนี้มันถือแข้ง
เดือนก่อนก็ดีกว่านี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ลงมาสุดๆเลยอ่ะ
ลงคักลงคักลงสุดยอดครับพี่น้องลงดิ่งเลย
สุดๆเลย มันเป็นเพราะว่าการของระยะเขาใส่ธกสว่า
ครับผม
แต่ว่า มันก็บ่ถือใครกว่านี้
<laughs> มันมาถึงวันนี้เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมาชมบรรยากาศการซื้อขายต่อครับพี่น้อง หาราคาเบาๆพี่น้องเบิ้ง แถวนี้เป็นโซนงัวที่เป็นโซนงัวถือเด้อพี่น้องงัว เบาๆราคาเบาๆ หาราคาเบาๆพี่น้องเบิ้งแม่ลูกลูกผูนะเอาพ่อสวัสดีครับผม
แม่ ครับผมสวัสดีครับ
พ่อยังก็
หืม
พ่อยังก็
พ่อพ้นครับผม
พ่อพ้นเนาะพ่อพ้นได้มาครบหนึ่งดิพ่อ
แม่นครับ แม่น
โอ้แม่
ลูกเถิกย่างดี
เท่าๆแต่ว่าลูกแดงๆ
ลูกเถิกครับ
ลูกผูเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับลูกเถิก
เอาพี่น้องเปิดราคาเบาๆสำหรับคนงบหน่อย
ครับผม 26,500
สองตัวนี่ที่พ่อ
26,500แม่น
26,500แต่ว่าลูกงามเนาะ
ตัวละหมื่นกว่าๆหนึ่งว่ะ
ทรงลูกงามดีลูกรอเลยอ่ะพี่น้อง
เถือกครับ แม่นครับผมแม่น
26,500 สำหรับคนงบหน่อยเอาไปกินหญ้าเนาะ
ครับ
เอาไปเป็นเครื่องตัดหญ้าอย่างดีเลยพี่น้องตัวนี้
ครับ
26,500ทรงลูกดี ต้นสูงแม่ประมาณ100เศษๆครับพี่น้องประมาณนี้110 115นี่ครับประมาณนี้26,500ได้งัวสองตัว
ครับผม
<laughs> ถือก็หมูอีกเนาะพ่อเนาะ
ถือของหมู ได้สงกรานต์พอดี
<laughs> ใส่สงกรานต์พอดี
ได้สงกรานต์พอดีเลย
<laughs> โอ้ยสมัครเลย26,500ครับผมนี่
ตัวละหมื่นแน่ๆ
ตัวละ13,000เนาะ
กันมันแบ่งกัน
งัวตัวละ13,000ครับพี่น้องโอ้
ตัวละ 13,000
ราคาต่อรองได้อีกป่ะวะ
ได้คือเก่าครับอันนี้ราคาห้องสิครับราคาเปิด
เอาพอพ้นฝากเบอร์พี่น้องนะครับพ่อ
คุยกันได้ครับ
ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
083
083
228
228
1468
1468 พอพ้นจากไอ้
ครับ พ่อหอยพ้นนะครับเด้อจากเชียงยืนพุ่นแหละครับผม
ครับจากเชียงยืนนะพ่อขอบคุณหลายๆครับวันนี้ขอให้โชคมานครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับ ครับผม
26,000 บาทครับพี่น้องราคาต่อรองได้อีกครับพี่น้อง เป็นเครื่องตัดหญ้าอย่างดีเลยผู้ใดมีหญ้าน้ำคันแท่หน้านี่เนาะ <laughs> มาที่นี่ยางมาลอตเตอรี่ยางมาต่ำกับพี่น้อง <laughs> เอาลอตเตอรี่มาให้เอ้ยมันจะเอาโชคมาให้กับบ่รู้เด้อดิ ตัวไหนดังครับตัวไหนดัง
ตอนนี้พอได้ยินข่าวอันใดนะครับ
อุ้งอิงบ่ให้ติ อุ้งอิงบ่ให้เลขเลยติงวันนี้
ยังครับยัง
<laughs> โอ้ยซื้อตัวไหนนะพี่น้องโอ้ยผู้ใดมีตัวใดเด็ดๆก็แจ้งมาได้นะครับเด้อ คอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์ใต้ YouTube ก็ได้ครับตัวใดเป็นตาถือครับบอกผมเนี่ย ครับผม ขอบคุณหลายๆแม่เดี๋ยวให้เพิ่นคอมเมนต์มาก่อน พี่น้องชมตัวต่อไปครับหาแม่ลูกถูกๆจักคมอีจักคมให้พี่น้องเบิ่ง ของไผน้อนี่ ของพ่อเต้พ่อสวัสดีครับผม มาได้ไสพ่อ
กันทรวิชัยบ้านหนองอุ้มครับ
กันทรวิชัยบ้านหนองอุ้มโอ้บ้านพี่จวนตัวนี้เนาะ
ครับ
เอาแม่พินหรือแม่พุ่นก่อน
แม่พูด
แม่พุ่นเนาะเป็นแม่ลูกลูกปูติพ่อ
ลูกปู
แม่ลูกลูกปูเอ้าสายปูสายขุน ลูกก็สิประมาณจัก2 เดือนนี่พ่อเนาะ แม่นบ่ประมาณ2 เดือนกว่าเนาะตัวนี้เนาะ แม่ลูกลูกปูเอาแม่ขาลูกแดงครับพี่น้อง แม่สูงประมาณเกือบไป135บวกครับ คมนี่เท่าไหร่พ่อ
22,000
22,000โอ้ยถือไปหนา <laughs> ถือไปหนาถือก็หมูอีกเนาะโอ้ยตัวละ11,000ครับพี่น้อง ตัวละ11,000 11,000 บาทครับ 11,000 บาทครับ22,000ครับ โอ้ผู้ใดมีหญ้าหลายๆเนาะนี่เนาะ เอาเป็นเครื่องตัดหญ้าได้เลยตัวนี้เนาะ หญ้าหกจุดขั้นแท่หน้านะพี่น้องตัวนี้22,000 บาท ครับผม ตัวถือตัวละ11,000โอ้ราคายังต่อได้ป่ะวะ
ได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเนาะบ่ได้ห้องละห้องหลายเนาะ
ครับ
22,000 บาทครับพี่น้อง สายผูสายขุนพี่น้อง เป็นตาฮักนี่นะดีนะครับพี่น้องนี่ โอ้ราคาถือแห้งครับก้มนี่ ขาดน้ำเลี้ยงเนาะมีหญ้าเอาไปใส่อีกครับพี่น้อง22,000 บาท ฝากเบอร์ได้พ่อ
09
09
873
873
56
56
910
910ของแม่พูดเนาะเฮ้ยเอา
ห้อยแลก็ได้ครับ
พ่อแหล่เนาะพ่อแหล่บ้านน้องอุ้มกันทราวิชัยนะครับ ราคาเบาๆเลยพี่น้องง่วงกับตัวใหญ่นะครับขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยมันให้นมลูกกิน22,000ครับได้ง่วง2ตัว ถือก็หมูอีกเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ขอให้โชคหมานครับสวัสดีครับผม อ่ะนี่นะครับคือบรรยากาศการซื้อขายนะครับ ว่า ว่ายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามประจำวันที่ 29 มีนาคม พศ 2566 นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าราคางัวก็ถือกันเด้อครับพี่น้อง มีตัวถือตัวแพงเป็นธรรมดา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเท่าเงาะสร้างคลิปดีๆต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ